สวัสดีครับ วันนี้ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลานะครับ มาส่งงานกำคอสเต็ปเริ่มต้นนะครับ ไม้ประดู่ตัวนี้เป็นท้ายประดู่รางมะค่าแต้นะครับ เป็นตัว สามพันแปด สเต็ปเริ่มต้นนะครับ ก็ ถ้าเป็นตัวเริ่มต้นก็จะเป็นเป็นร่องไม้นะครับ เป็น เป็นรางไม้อ่าไม่ได้ฝังทองเหลืองนะครับ ก็คือเป็นร่องไม้ อยากได้กี่มิลสั่งได้ครับ อยากได้ยาวชักเท่าไหร่สั่งได้ครับ ราคาเดียวกันครับ ท้ายก็จะเป็น เป็นท้ายไม่ได้ไม่ได้ปิดสแตนเลสนะครับ เป็นท้ายแบบอย่างเงี้ยครับ คือตัวเริ่มต้น อันนี้ประดู่ประดู่ลายนะครับ สวยครับ ถ้าเป็นล็อตประดู่ที่ผมมีตอนนี้ก็จะเป็นล็อตอย่างนี้หมดเลยนะครับ คือถ้าไม่มีลาย ไม่สวยผมก็ไม่ได้เอามาทำนะประดู่ผมจะเอาลายสวยๆมาทำให้ คัดแต่ลายสวยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวท็อปตัวไม่ท็อปลายสวยทุกตัวแน่นอนครับ แต่ถ้าท็อปก็จะคัดให้พิเศษอีกทีหนึ่ง เหมือนกันทุกตัวครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นหรือตัว รางทองเหลืองพวกเนี้ยครับ ครอบไก่พวกนี้ปัดเงางานสแตนเลสปัดเงาให้หมดนะครับ ก็จะได้แบบ ดูสะอาดสะอาดหน่อยนะครับ น่าดูหน่อย เงาวิบวับเลย <coughs> ไกเซฟนกสแตนเลสนะครับ ปืนผมมี safe ทุกตัวนะครับ ไกไม่มี safe ไม่เอามาทำนะครับ อันตราย <coughs> อันนี้เป็นเป็นงานเคลือบเงานะครับ เคลือบเคลือบเงาลงแลกเกอร์เงา แล้วก็ตัวรางนี่จะเป็นรางมะค่าแต้นะครับ ลงสีด้านไป ผมว่ามัน สวยไปอีกแบบดุดันดีนะครับ ปีก ห้าสิบ ถ้าพวกชักเจ็ดสิบห้าไม่เกิน ไม่เกินเจ็ดสิบห้าเนี่ย ผมจะใส่ปีกห้าสิบให้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ามันเกินเจ็ดสิบห้าขึ้นไปอย่างแปดสิบห้าเงี้ย ผมก็จะใส่ปีกห้าสิบห้าให้ เพราะว่าเน้นยิงยางตึงอะครับ ของผมก็จะเป็นพวกยางตึง ยางตึง มันจะ มันจะยิงดีกว่ากันนะครับ การปล่อยลูกปล่อยอะไรมันจะ สวิงออกได้ดี มันไม่มีแรง ฟาดหรืออะไรพวกเหมือนพวกยางหย่อนอะไรพวกเนี้ยครับ มันจะยิงยิงแล้วมันโอเค ผมชอบยิงนิ่มดีครับ <coughs> ดีดปลายก็เหมือนเดิมนะครับ ดีดปลายเรียวๆเล็กๆ สไตล์ผมก็เนี่ย ประมาณสัก นิ้วชี้อะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็จะเก็บเก็บร่องตรงนี้ให้หน่อย บาง คือลดลดการเขาเรียกอะไรลด เพิ่มเพิ่มการมองเห็นอ่ะไม่ไม่บังเป้าครับ ก็คือเก็บ ร่องตรงนี้ให้ อีกทีหนึ่ง เข้าปีกก็เหมือนเดิมทุกตัวแหละครับ สนิทดีทุกตัวครับ ไม่ต้องห่วง ไม่มีรูโบไม่มีช่องว่างครับ ไม่จำเป็นต้องใส่ ที่ประกบปีกก็ได้นะครับ เพราะว่าผมดูแล้วมันไม่จำเป็นหรอก เจาะยิ่งเจาะเพิ่มยิ่งไม่แข็งแรงนะรางนะครับ ยิ่งเจาะเยอะเท่าไหร่ยิ่งไม่แข็งแรง ถ้าไม่เจาะเลยเจ้าก็จะแข็งแรงกว่านะครับ เคลือบได้ทุกแบบนะครับ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็แจ้งเข้ามาครับ เคลือบเงาเคลือบด้าน ลงยูริเทน ลงน้ำมันรักษาเนื้อไม้ทำได้หมดครับ งานปีกของผมก็เหมือนเดิมแหละครับ ชุดหลังๆพักหลังๆนี่ตัดมือ ก็จะเก็บขอบเก็บอะไรเหมือนเหมือนเครื่อง ซี เอ็น ซี เขาทำนะครับ แต่ว่าทำมือ ก็พอดูได้ครับ ลบคมลบอะไร อ่า ร่องร่องเชือกผมใช้สองมิลนะครับ มันจะฟิตพอดี มันไม่หลวม ไม่ไม่มีหลุดแน่นอน อ่า เนี่ยครับ ถามกันเข้ามาเยอะละ สเต็ปเริ่มต้นเป็นยังไง สเต็ปเริ่มต้นก็เป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวให้ดูอีกฝั่งหนึ่งครับ อีกฝั่งก็เป็นแบบนี้ครับ มาดูลาย ติดกับพีนิดนึงครับ ผ่าออกจากเสาเก่านะครับ พวกไม้พวกเนี้ย แห้งแน่นอน แห้งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามพันแปด เป็นประดู่ก็คือลูกค้าจะเลือกได้ว่าจะเอารางมะค่าแต้หรือว่ารางประดู่นะครับ ราคาเท่ากัน ต่างกันแค่โทนสีแค่นั้นเองครับ ลูกค้าชอบรางสีดำก็จะเป็นมะค่าแต้นะครับ ถ้าเป็นชอบแบบเข้ากันเลยก็ ท้ายประดู่รางประดู่นะครับ สามพันแปด ร่องไม้นะครับ ไม่ใช่รางทองเหลืองนะครับ ถ้ารางทองทองเหลืองก็จะเป็นอยู่ สี่พันแปด นะครับ เล็งราง ไกตัวเดียวกันนะครับ ประกอบเองทุกตัวนะครับ ไม่ต้องห่วงภายใน สะอาดลื่นแน่นอน ภายในยิ่งเรียบยิ่งลื่นเท่าไหร่นะครับ ไกก็จะนิ่มเท่านั้นนะครับ หน้าสัมผัสอะไรพวกเนี้ยขัดออกให้ให้ดีให้ แบบ ขัดไขประวานได้ยิ่งดีนะครับ ปัดเงาครับ ข้างในมันก็จะลื่น ไกลื่นก็ยิงปืนปืนก็จะนิ่งขึ้นนะครับ การเหนี่ยวไกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะ ไม่สะเทือนนะครับ ไม่เคลื่อนเป้าก็จะ มันก็จะ ปืนก็จะไม่สั่นนะครับ พอยิงไปปุ๊บก็โอกาสเข้าเป้าเปอร์เซ็นต์เข้าเป้าก็จะสูงขึ้นนะครับ นี่แหละครับ ถ้าชื่นชอบผลงานก็ฝาก กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ มาให้ดูตัวสเต็ปเริ่มต้น สามพันแปด เป็นอย่างนี้ครับ โอเคครับ สวัสดีครับ